วิธีเล่นปัก กดที่เมนูแทงหวย เลือกหวยที่ต้องการเล่น เลือกรอบที่ต้องการแทง กดปุ่มเลข2ตัวบนหรือล่างก็ได้ กดรูดหน้าหรือหลังก็ได้ แล้วใส่ตัวเลขที่ต้องการแทง เสร็จแล้วกดปุ่มใส่ราคา กรอกจำนวนเงินตามต้องการ เสร็จแล้วกดยืนยันส่งโพย เสร็จสิ้น